شمالي شمالي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ หัวใจของผู้ชมทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในรายการตักวาช่วงของตะซาวุฟอิสลาม ภารกิจของเรา ก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ ในการเรียกร้องบรรดาหัวใจ ของพี่น้องทั้งหลายให้ไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือภารกิจของผู้ที่ เจริญรอยตามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง ท่านผู้ชมที่เคารพครับวิชาตะซาวุฟ เป็นวิชาแรกๆ ที่จะถูกยกออกไปจากผู้คนมากมาย และพวกเขาเหล่านั้นก็จะไม่ให้ความสนใจ นั่นคือสภาพของวิชาตะซาวุฟ เป็นวิชาที่ทำการปฏิรูปทำการปรับปรุงทำการพัฒนา หัวใจ และพัฒนาพฤติกรรม เพราะท่านอิหม่ามอัตติรมิซี เราะฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลาท่านได้รายงานหะดีษ ด้วยสายรายงานที่ฮัสซัน คือสายรายงานที่ดี ปราชญ์บางท่านบอกว่าเป็นสายรายงานที่ซอฮีฮ์ ถึงท่านอบีดัรดะรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบีดัรดะท่านได้กล่าวว่าอัวลุอิลมินยุรฟะอุมินันนาซีอัลคุชูอ วิชาแรกที่จะถูกยกออกไปจากมนุษย์ หมายความวิชาแรกที่จะถูกยกออกไปจากหัวใจของมนุษย์จากพฤติกรรมของมนุษย์ นั่นคืออัลคุชูอวิชาคุชูอ วิชาคุชูอก็คือวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของ การที่ร่างกายและก็จิตใจนั้นมีความสงบมั่น อยู่กับอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเขานั้นกำลังยืนเบื้องหน้า อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่ทำอามัลอิบาดะห์ เกือบแล้วที่ท่านจะเข้ามัสยิด ยูชิกุอันตัดคุลมัสยิดญะมาอะตินฟะลาตะรอฟีฮิ รอจุลันคอชิอันเกือบแล้ว ที่ท่านจะเข้าไปในมัสยิดกลุ่มหนึ่งญะมาอะห์หนึ่ง แล้วท่านก็จะไม่เห็นในมัสยิดนั้นเลยว่ามีชายคนใดที่ละหมาดคุชัว ละหมาดโดยที่ร่างกายและหัวใจนั้นสงบมั่นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความรู้สึกว่าเขานั้นกำลังยืน ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านชัดดาดบินเอาส์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรายงานเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งรายงานท่านอิหม่ามอัตตบรอนี ในหนังสือมุอะญัมอัลกะบีรของท่านนะครับ ท่านชัดดาดบินเอาส์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าอันนะรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีวะซัลลัม กอลาได้กล่าวว่า อัวลุมายุรฟะอุมินันนาสอัลคุชูอสิ่งแรกที่จะ ถูกยกออกไปจากมนุษย์ก็คืออัลคุชู คุชู คุชูก็มาจากสภาพจิตใจที่มีความบริสุทธิ์ มีจิตวิญญาณที่มีความสูงส่งดังนั้น อิลมุลคุชูตรงนี้ก็คือวิชาการ ศาสตร์หนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของ จิตใจหรือจิตวิญญาณนั่นเอง ซึ่ง อิลมุลคุชูตรงนี้ก็คือหลักวิชาตะซาวุฟ ซึ่งหลักวิชาตะซาวุฟนั้นมีการเรียก หลายชื่อด้วยกันเช่นอิลมุตตัซกิยะห์อิลมุลอัคลากอิลมุตตะซาวุฟ อิลมุลคุชู ดังนั้นเป้าหมาย ของวิชาคุชูก็คือตะซาวุฟซึ่งเป็นวิชาแรกๆที่จะถูกยกออกไปจากหัวใจของมุสลิม ดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ วิชาตะซาวุฟ จึงมีผู้ที่คัดค้านและก็ต่อต้านตะซาวุฟ และกล่าวว่าตะซาวุฟนั้นหรือหลักอิห์ซานนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ปรัชญาแขนงหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ โดยที่ว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับมันเลย สาเหตุที่ได้กล่าวอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เพราะว่าเขาไม่ได้ลิ้มรส หลักอิห์ซาน มันลัมยะซุกลัมยัดรีผู้ใดที่ไม่ได้ลิ้มรส เขาก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเมื่อไม่รู้เขาก็จะเป็นศัตรูกับสิ่งที่เขาไม่รู้ แต่ความจริงแล้วตะซาวุฟนั้นเนี่ยนะครับทำให้เราเป็นผู้ที่ตามซุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริงและก็สมบูรณ์ด้วย เพราะท่านอิหม่ามอิบนุอะฏออิลลาห์เราะฮิมะฮมุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวว่า ลายัดคุลุอะลัยกัลอิฮมาลุอิลลาบิอิฮมาลิกะอันมุตาบะอะตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การละเลยนั้นจะไม่เข้ามาบนท่าน นอกจากว่าท่านได้ทำการละเลยการตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลาตุฮัศลุละกะอัรริฟอะตุอินดัลลอฮ์อิลลาบิมุตาบะอะตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และความสูงส่งสำหรับท่านณที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะไม่เกิดขึ้น นอกจากด้วยกับการตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่การตามท่านนบีนั้นอะลากิสมัย มีอยู่สองประการด้วยกัน ถ้าเกิดว่าท่านมีสองประการนี้แสดงว่าท่านเป็นผู้ที่ตามสุนนะห์นบีอย่างแท้จริงและก็สมบูรณ์ นั่นคือ ญะลียะห์วะคอฟียะห์การตามท่านนบี ที่ปรากฏชัดเจน และแสดงออกทางภายนอก สอง สุนนะห์คอฟียะห์สุนนะห์ในภาคของจิตใจหรือจิตวิญญาณ ดังนั้นสุนนะห์ญะลียะห์ก็คือ เช่นการละหมาด การถือศีลอด การทำฮัจญ์การญิฮาด และอื่นๆอีกมากมาย นั่นคือสุนนะห์ญะลียะห์สุนนะห์ที่แสดงออกทางภายนอกแสดงออกทางอวัยวะซึ่งพี่น้องทั่วไปต่างก็กระทำกัน นะครับแต่สุนนะห์ที่สองเนี่ยก็คือ อัลมุตาบะอะตุลคอฟียะห์การตามสุนนะห์นบีที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน จิตใจภายในจิตวิญญาณ สุนนะห์นี้มีความสำคัญมากถือเป็นมาตรฐาน ที่อัลลอฮฺตะอาลาจะวัดว่าคนนี้เป็นคนดีหรือว่าเป็นคนไม่ดี อามานที่กระทำนั้นเป็นอามานที่ถูกตอบรับหรือไม่ถูกตอบรับ ก็คืออันตะกิดะอันตะตะกิดันญัมอะ ฟีศอลาติกะ วัตตะดับบุรฟีกิรออะติกะ ก็คือการที่ท่านได้ มีหัวใจเนี่ย มุ่งอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่ทำการละหมาด และ ท่านได้มีการใคร่ครวญพิจารณา ในการอ่านของท่านในละหมาดนั้น นี่คือสุนนะห์คอฟียะห์สุนนะห์ที่ อยู่ภายในจิตใจซึ่งมีความสำคัญมาก นะครับ ถ้าหากว่าท่านทำการตออะห์ ไอ้ฟะอิงฟะอันตะอัตตออะห์แต่ถ้าหากท่านทำการตออะห์เช่นทำการละหมาด เช่นทำการอ่านกุรอาน วะลัมตะจิดฟีฮาญัมอันวะลาตะดับบุรันแล้วท่านก็ไม่พบว่าในอิบาดะห์ที่ท่านทำนั้นเนี่ย มีหัวใจที่ มุ่งอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอ่านกุรอานโดยที่ไม่มีความสุขในการอ่าน ท่านไม่ทำการใคร่ครวญในสิ่งที่อ่าน อามานอิบาดะห์แล้วไม่มีความรู้สึกว่ามีความสุขในการปฏิบัติอามานอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอะลัมอันนะบิกะ มะรฎันบาตินัน มินกิบรินเอาอุจบินเอาฆอยริซาลิก ท่านพึงรู้ไว้เถิดว่า แท้จริงท่านนั้น มีโรคป่วยอยู่ภายในจิตใจหมายความว่าหัวใจนั้นท่านกำลังป่วยอยู่ เช่นหัวใจมีความรู้สึกตะกับบรคิดว่าตนเองดีตัวเองแจ๋วทะนงตนคิดว่าตัวเองนั้นดีกว่าทัศนะของคนอื่นมีความโอจุบลำพองตนมีการริยะโอ้อวด นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวแต่เราสามารถที่จะวัดได้ ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติอามัลอิบาดะห์แล้วท่านไม่มีความรู้สึกว่ามีความสุขในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าท่านนั้นกำลังมีหัวใจที่ป่วยอยู่ ต้องรีบ ในการขัดเกลาในการรักษาในการเยียวยาในการปฏิรูปหัวใจตั้งแต่บัดนี้นะครับ ซึ่งท่านอิหม่ามตอนแรกก็ได้กล่าวต่อไปว่า ฟะยะกูนุมิซาลุกะกัลมะฮมูมิ อุปมาดังท่านเนี่ยเหมือนกับ ผู้ที่ป่วยไข้ อัลลซี ยะจิดูฟีฟะมิฮิอัสซุกเราะมุรรัน ซึ่งคนที่ป่วยไข้เนี่ยนะครับ เขาพบว่าในปากของเขานั้นมีน้ำตาลอยู่ แต่เขา พบว่ารสชาติน้ำตาลนั้นมันขม เพราะว่าคนป่วยไข้เนี่ยจะกินอะไรไม่ค่อยได้น้ำตาลที่เราหวานมันขม เหมือนกับการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เข้าหาอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความประเสริฐเป็นความสุขระหว่างเบา ในการอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่เหตุใด เวลาเบาทำการละหมาด ทำอามัลอิบาดะห์ แล้วไม่มีความรู้สึกว่ามีความสุข มีแต่ความขมขื่นมีแต่ความเกลียดคร้าน มีแต่ความเบื่อหน่ายในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ แสดงว่าหัวใจ ของท่านนั้น เป็นหัวใจที่ป่วยนะครับ ต้องรีบ เยียวยาอย่างเร่งด่วนนะครับ และท่าน อิหม่ามอิบนุอัตออิลละห์เราะฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าวต่อไปว่า ฟังนะครับฟัลมะซียะตุมะอัซซุลลิวัลอิฟติการี การฝ่าฝืน อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยพร้อมกับมีจิตที่รู้สึกว่าตนเองนั้นต่ำต้อย มีจิตสำนึก ในความผิดที่ตนเองทำนั้นค็อยรุนมินัตตออะติ มะอัลอิซซิวัลอิสติกบารดีกว่าการ ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ แล้วจิตมีความรู้สึกว่าตัวเองดีตัวเองแจ๋ว ตัวเองดีกว่าคนอื่น นะครับเพราะอะไรครับท่าน ผู้ชมที่เคารพครับ ก็เพราะว่าคนเราเนี่ยเมื่อฝ่าฝืนอัลลอฮฺตะอาลาแล้วมีจิตสำนึกว่าตนเองนั้นเป็นบ่าวที่ต่ำต้อย สำนึกตนว่าตนนั้นกำลังทำบาปเนี่ยนะครับอีกไม่นานเขาจะทำการตอบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลหนึ่งเนี่ยนะครับได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ทำการละหมาดทำการถือศีลอด แต่หัวใจของเขานั้นเนี่ยมีการริยะโอ้อวดมีความตะกับบรคิดว่าตัวเองดีตัวเองแจ๋วคนอื่นนั้นไม่เท่าเขาแล้ว จริงๆแล้วเขานั้นกำลังที่จะกระทำความชั่วอยู่นะครับ เขาไม่รู้ตัวว่าเขานั้นกำลังทำความชั่วเขากำลังอยู่ในความเสียหาย ด้วยเหตุนี้แหละครับวิชาตะซาวุฟเนี่ยนะครับจึงเป็นวิชาที่มีความสำคัญ มีความสำคัญอย่างมากๆนะครับ เนื่องจากเป็นวิชาที่ทำให้ท่าน เป็นผู้ที่ตามสุนนะห์นบีอย่างแท้จริง สุนนะห์นบีมีอยู่สองภาคส่วน ภาคที่แสดงทางภายนอก และภาคที่แสดงทางภายในจิตใจ อัลลอฮฺตะอาลาจะทำการวัดมาตรฐาน สิ่งที่อยู่ในภายในจิตใจของท่าน หากอามันอิบาดะห์ที่ท่านทำแต่หัวใจไม่บริสุทธิ์ใจ อามันอิบาดะห์ท่านทำนั้นก็จะไร้ความหมาย นี่คือความสำคัญของสุนนะห์คอฟียะห์สุนนะห์ที่ แสดงออกทาง จิตใจนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เวลาเราหมดแล้วนะครับ อินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้พบกันใหม่นะฮะ เพื่อให้รายการนี้อยู่ต่อไปได้นะครับ พี่น้องโปรดร่วม สนับสนุนรายการของเรานะครับ ได้ที่หมายเลข ที่ปรากฏอยู่ข้างล่างจอนี้นะครับ อินชาอัลลอฮ์แล้วเราก็จะได้พบกับท่านพี่น้อง ต่อไปอีก นะครับอินชาอัลลอฮ์ วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลาวะอาลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์